สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กำลังจะเดินทางไปที่บุญบั้งไฟครับ ที่ยโสธรครับ ผมออกรถประมาณ 10 โมงกว่าๆ นะฮะ ที่โคกหนองนานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นประมาณกี่โมงฮะ ก็ใช้เวลาผมคิดว่าผมจับ GPS ไว้แล้วนะครับ นี่บริเวณนี้ โคกนาผม ผมจะเริ่มเดินทางนะครับ ช่วงประมาณ 10 โมงกว่าๆ นะครับ ถึงนั้นน่าจะประมาณสักเที่ยงกว่าๆ นะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวติดตามผมนะครับ กับการเดินทาง การไปดูบุญบั้งไฟนะครับ ที่ยโสธรนะครับ เริ่มการเดินทางไปดูบั้งไฟครับ ต้อนรับคุณมาที่บ้านอะไรนะ บ้านขวาวหรือเปล่านะฮะ อำเภอชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่กำลังเดินทางไปแล้วนะครับ สะพานทางรถไฟนะฮะ ไม่ใช่ทางรถไฟนะฮะ ข้ามบ้านจังเอิดนะครับ เดี๋ยวจะมีป้ายนะครับ ป้ายงานวันที่ 8 พฤษภาครับ ของบ้านจังเอิดนะครับ กับงานบุญบั้งไฟด้วยนะครับ 8 พฤษภาคมนะครับ มีหมอลำด้วยนะครับท่าน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 22
ผมใช้จิตจับ GPS มานะครับท่านผู้ชมครับ เลี้ยวขวาไม่ได้นะ ต้องเลี้ยวซ้ายนะ 8 พฤษภาครับ นี่ครับ นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เจอกันนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 226 อีก 36 กิโลเมตร
36 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับ ผ่านแม่น้ำมูลไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถึงยโสธรแล้ว ประมาณ เราตรงไปนะฮะ บรรยากาศนะ ถือว่าสบายๆ นะ ผมออกมา 10 โมง ช่วงนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆ เกือบ 11 โมงอะครับท่านผู้ชมครับ นี่ผมนะครับ เอ้า เดี๋ยวสิ ใจเย็นสิลูกพี่ ไปได้ไหมเนี่ย เอาไปได้ครับ โอ้ย ไปไม่ได้นะ ไฟแดงครับ นี่บรรยากาศนะ
อะไรบ่ ไปจังซั่นเนาะ องศาตามตับตามปอดไปเลย
โอ้ นี่ลงเร็วครับ
เชิญนะครับ
กับนี่คือการทำงานของคุณเวลานะครับของที่บอกว่า บังไฟเหยียบสูสีองศานี้ พี่น้องกับพวกเราตั้งกัน สุดยอดมากๆจะได้ไหนเนาะกัน อาจจะเรียบร้อยกันแจ้งทั้งไอ้รอเดอร์
ดูนะครับที่ฐานนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ถ้าขึ้นสวยมันก็จะดีนะต้องดูเมื่อกี้ขึ้นไม่ค่อยดีฮะเดี๋ยวมาดูบ้องนี้ครับ ว่าจะขึ้นแบบไหนครับ
ขออนุญาตนะครับทุกบอกตัวเรียบร้อยขึ้นสูงสูง ลงซาซา
เริ่มมา
ทำคะแนนได้หลายๆของฝากจากผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับเพชรแสนแก้ว
เพชรสันแก้วครับ
ขอที่งานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ทุกมองทุกบอลเรียบร้อยปลอดภัย กับทีมงานลูกชายผู้น้อยนะครับเลขกำกับโยที20 50นะครับขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป นัดนัดนัด เต็มตีแล้ว
โอ้ยสุดยอด
ไอ้ยา ลำดาบรุนแรง โอ้ยหนักเลยว่าเกิดหยังขึ้นละ
พุ่งลงอย่างเร็ว
ไอ้น็อตทองคำลำดาบรุนแรง ไม่ไหวไม่ไหวเชิญ
แอดเทวดาครับ
คุณหมูเบิกว่าทำการรุดมือนะครับไฟเป็นตามบ้างบางที่ล้ำดาบเต้าเต้านะครับ สบาย ต้นปีนี้ฟ้องมาดีแต่ปีที่แล้วนั้น เกือบ40 บังนะครับ ตาพระพุทธเจ้าหดน้ำอยู่ทะเลนะครับปีที่แล้ว แต่ปีนี้มาแรง
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง มาดูทีมงานซ้อนแท็กเตอร์ฮะ บรรยากาศนะ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวจะดู แล้วก็ยังมีสอพรพิมลนะครับนี่สอพรพิมลครับ โอ้หางบังเอฟกัน มาดูโลโก้ดูโลโก้ ทีมงานครับ เป็นบรรยากาศเนาะนะนี่นะฮะ ก่อนที่จะขึ้น ฐานครับ โอ้กว่าจะเป็นว่องไฟได้ลำหนึ่งนะครับไม่ใช่ของง่ายฮะ ทีมงานนี่สอบพิมลครับนี่นะ แล้วก็เทพสมพรนะ เนี่ยเทพสมพรนะ ทีมงานฮะกำลังตะเตรียมครับ ก็ยังมีสอราชวงศ์ครับ อันนี้ค่ายดังครับ นี่ อีกค่ายหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูค่ายหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวไปดูแอดเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวดูแอดเทวดาครับ นี่ ทีมงานท้องพักดีพระเอกภูธรครับ ทีมงาน ยังเหลือหลายบ้างเลยครับนู่นฝั่งนั้นนู้นก็มีครับคุณผู้ชมครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับมาดู
ขออนุญาตครับ ตา1,000%นะครับตา1,000% เชิญทาง
ว่าเป็นจังได
นายเชิญทางชมทางด้านตะวันออกแป๊บนึงนะครับ ตา1,000% ท่านพระเจ้าเล่ขอพบสักครู่นะครับ เอาสำหรับมือนะครับเราพี่เราน้อง ไปบ้านน้ำอ้อมนะครับน้ำบ้านน้ำอ้อม
เทวดาจากหัวเมืองมหาชนะชัย
เทวดาครับ
เป้าหมายคือรางวัลชิงชัย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ ปลอดภัยไป
เดี๋ยว
เอาขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง อ่ะ เดินทางที่ผมนะครับขยับท่าน
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอให้งาม แอปเทวดาจงสุข
3 2 1 ไป้า
ไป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  อย่าหยุด อย่าหยุด ไป
เต้าเต้านะครับใน
เต่าบอลหลาย
บาดใหม่ปฏิกานะครับ
เอาไปกันไปพี่น้อง
โหสุดๆครับ
เต้าเต้าบาง
โอ้โห
ต่อสู้คอโจ้ จะไม่ตั้งใดนะครับ แอคเทวดา
หัวไฟเปิดเรียบร้อย บ่ธรรมดาตัวนี้
<laughs>
ระบบการเผาไหม้เกิดขึ้นนะครับปลายคนสูงพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
มันทุกเขาหลายเลยครับ มันบ่ทันเบิด
บ่ได้เบิดมันกับเผาละ
สูงอย่างแรง
ครับระดับปีศาจหางไม่ต้องห่วงนะครับ กับค่ายนี้
ได้เล่นไหมได้เล่นกับเขาไหม
ทางช่างบ่มีราคาเลยครับเด้อ
อาปา ได้เล่นกับเขา เพราะว่า
เพราะว่าทางฝากกับประเด็นจะท่าน
เรา จุดของไอ้อะไรนะ
สบายใจ ผู้เล่นกันแน่ ไปกันแล้วนะครับไม่ราคาช่างนะครับจำกันเอา
นี่แหละฉายาข้อร้อยวิ ได้บ้างหน่อยสักไหนไม่ทราบหาที่
ร้อยคะแนนพันไป สำหรับแอดเทวดานะครับมืออื่นเขาทำการแสดงบันนำอ้อมอีกหนึ่งบังนะครับ แอดเทวดา
สำนักล้นมันอยู่ปลายหางนิดๆนะครับ
ต้องคิดยังหลาย ผู้ใดคุยกันเลยไหนกันจำกันไปน้ำฟังคะแนนไปพอ
<laughs>
150 คะแนนผ่านไป
พี่น้องจ้องขึ้นไปนะครับพี่น้อง
ช่วงแรกเนาะยังว่าช่วงแรกเนาะยังไงก็ได้
กลุ่มควันนะครับเด้อเป็นหกโยกโยกเก้าเก้านะครับเบิ่งไปน้ำ
ใช่ครับ ประสูงก็ไล่ไปก่อนเนาะใช่ไหม
ดูกันไปก่อนครับยังไม่สรุปครับ โอ้ไม่เห็นไงครับสนบัตร
อากาศมันดีช่วงอากาศมันดีลูกพี่ ก็เลยเห็นไง ขออนุญาต เกิบอยู่ใสเกิบอยู่ใส
ขอบคุณนะครับเป็นทีมงานเก่งเจริญนะครับเก่งเจริญบวกคนนครบาล นะครับฝั่งต่อไป ทีมงานของเทพปากเก้าเก้า
แต่ละทีมงานนะครับ
ละลิดา
ฝั่งนั้นนู้นก็มีนะ ก็จะมีทีมซอเทคเตอร์ครับ หลายๆทีมนะฝั่งนั้นนี้นะ ท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าบรรยากาศนะ ผมน่าจะเป็นครั้งแรกครับ ของมาดูบุญบั้งไฟนะครับ ปีนี้ครับ เยอะอยู่นะ แต่กลัวเขาจะจุด ไม่หมดนะดูแลว เนี่ยทีมงานครับทีมงาน เดี๋ยวเรามาดูต่อเนี่ย บั้งไฟต่อไปใครครับ ไปดูนะฮะอันนี้จากเครื่องในครับเมืองอุบลครับเดี๋ยวสักครู่ครับมาดูกันครับ
เสียงกากำลังที่คอยกลับมาพี่น้อง เสียง
<laughs> อันนี้
แต่ว่ายังอยากร่วมอยู่นะครับเพียงที่เสียนี่ที่ผู้ว่านะครับ
40คือ4 นาทีกว่านะครับเรามาดูบ้างนี้จะผ่าน
บาบอนะครับบาบอ สรุปแล้วสร้างให้ปล่อยได้ทันเด้อขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง
เรามาดูครับ
กรณีเพื่อนนี่นะครับตัวเลขนะครับ ลงซาซาทำคะแนนในหลายๆกับทีมงานเก่งเจริญบวกเปิ้ลนครบาลจง โชคดี
3 2 1 ไป
โอ้สุดยอดเลยนะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ยังไปอยู่ครับ
แบบไหนแบบไหน
โอ้ ลงเร็วครับลงเร็วครับ ลงมันพุ่งลงเลยครับ ยังไม่รู้มันน่าจะลงไหม
บานเลย
โอ้ แต่ปัญหาคือมันควงครับควงยังไปอยู่ครับยังไปอยู่ครับ
ตอนนี้เชิญพระประธาน
ไปยอยังไปยอ
เรียกปากเก่าๆนะครับบวก บ้านสวนลิลดานะครับ
โอ้สุดยอดครับอ่ะ อันนี้วิธีขึ้นนะครับ
แต่สองหมอนี่ก็ดีอยู่แล้วนะสองหมอนี่หมอ
แต่บ้างบักใหญ่เลยนะ
น้ำหนักคนละ150 โล
นี่ครับ จุดใช้ระบบไฟฟ้านะช็อตครับ นี่บรรยากาศ
กลับบ้านต้องล็อกหางแล้วกับเดินทางกันตาเลยนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
นี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ มันมีฐานเดียวครับท่านผู้ชมครับ มันก็เลยใช้เวลาประมาณ เกือบ10 นาทีนะ กว่าจะเสร็จมัดรัดอะไรเรียบร้อยครับ
รูปรอนะครับ รู้จักและจะรับเองเป็นผู้
ทีมงานครับอยู่ฝั่งนั้นนี่ ก็ถือบรรยากาศนะครับ เป็นบุญบั้งไฟเนาะนะครับจะเป็นกิจกรรมอย่างนี้นะฮะจนนู่นครับ
แก้ไขคือเรื่องบ้าน
เกือบจะถึงเดือนพฤศจิกาแล้วดูนะ
บ้านสวนลิลดา
ก็แต่ละค่ายมันทำได้ดีไงครับ บั้งไฟนี้ก็จะ
เป็นตัวอย่างที่ดี
มีแต่ขึ้นแหละครับดูแล้ว4-5บ้างมีแต่ขึ้นครับ ไม่มีไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห
หางแล้วตั้งไป
มันจะมีทั้งจุดไม่ขึ้นระเบิดมากครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ครับเขาทำอย่างดีเลยครับ ก็เดี๋ยวติดตามบ้างต่อไปนะครับ ดูข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวปิ้งครับ
นะนายว่า
อาหารชั้นเลิศ
เอาแจงราคาน้ำนะครับ
นี่ฮะ
เทียบปาก99บวกบ้านสวน
ใส่เกลือป่ะ
ลินลดา
อันนี้เกลืออันนี้ใส่ไข่
อ๋อใส่ไข่ครับนี่ใส่เกลือก็มี ใส่ไข่ก็มี เดี๋ยวต้องกินแล้วครับรองทองครับ แล้วก็ ลูกยางครับนี่ลูกยาง ลูกยางมีสุกมีไม่สุก